TikTok แอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียที่เติบโตเร็วที่สุด และประสบความสำเร็จมากที่สุดตัวหนึ่งในโลก ภายในเวลาแค่ 10 กว่าปีของการก่อตั้ง มันทำให้บริษัทนี้นะครับ ปัจจุบันมีมูลค่าสูงกว่า 220,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และสิ่งนั้นเองส่งผลให้ Zhang Yiming ผู้ก่อตั้งของบริษัทเนี่ยสามารถก้าวกระโดดขึ้นมาจนกลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับ 2 ของประเทศจีน โดยมีทรัพย์สินสูงถึง 39,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยนะครับก็ประมาณ 1.4 ล้านล้านบาท แล้วกว่าจะมาเป็นวันนี้ได้ TikTok มีที่มาที่ไปยังไง ทำไมผู้ชายคนหนึ่งถึงใช้เวลาแค่ 10 กว่าปี จากอดีตที่เป็นลูกชายของครอบครัวชนชั้นธรรมดาในประเทศจีนที่พ่อแม่รับราชการ สามารถเติบโตมาได้และประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ เขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง และการทำธุรกิจของเขามีอะไรที่น่าสนใจวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยหลายครั้งนะครับเราเสียดายนะฮะที่สอนเสร็จแล้วความรู้ดีๆหรือว่า case study กรณีศึกษาที่น่าสนใจเนี่ยมันถูกจำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบนะครับก็เลยเป็นที่มาที่วันนี้เอามาเล่าสู่กันฟังในช่องนี้ ดังนั้นก่อนไปฟังนะครับอย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับและซีรีส์ที่คุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้นะครับคือซีรีส์มหาเศรษฐีที่ประสบความสำเร็จในระดับโลกว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง เขาทำธุรกิจยังไง และทำไมเขาถึงสามารถประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ ซึ่งซีรีส์นี้เล่าไปหลายคนแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจีน สิงคโปร์ ไทย อิตาลี ฝรั่งเศส หรือแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกา จริงๆแล้วของประเทศจีนเนี่ยก็เล่าไปแล้วนะครับ คนที่รวยที่สุดอันดับหนึ่งของประเทศจีนอย่างคุณจงซานซาน แต่ว่าวันนี้ครับมีเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆ ก็คือเรื่องราวของคุณ Zhang Yiming นี่แหละ Zhang Yiming เนี่ยเป็นเจ้าของนะครับบริษัท Bytedance ซึ่งบริษัทนี้ก็เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มที่เรารู้จักกันในชื่อ TikTok ที่เป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย แต่ว่าในประเทศจีนครับเขาจะไม่รู้จัก TikTok กันเพราะว่า Bytedance เนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนก่อตั้งนะครับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Douyin ซึ่ง Douyin เนี่ยพูดง่ายๆก็คือเป็น TikTok ที่ใช้อยู่แค่ในประเทศจีน แล้วตอนที่เขาเติบโตออกมานอกประเทศเนี่ยเขาไม่ได้เอา Douyin ไปใช้ทั่วโลกครับเขาสร้างเป็นแอปพลิเคชันใหม่ขึ้นมานะครับก็คล้ายๆกันนั่นแหละแต่ว่าตั้งชื่อใหม่ว่า TikTok สรุปง่ายๆ Bytedance ก็คือเจ้าของทั้งแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Douyin ก็คือโซเชียลมีเดียในประเทศจีน แล้วก็พอออกมาทั่วโลกเนี่ยก็เป็นโซเชียลมีเดียที่ชื่อว่า TikTok แต่ว่าในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับจุดเริ่มต้นของ Bytedance และจุดเริ่มต้นของคุณ Zhang Yiming Zhang Yiming เนี่ยเป็นคนจีนนะครับครอบครัวเนี่ยอยู่ทางใต้สุดของประเทศจีนเลย ก็คือมณฑลฟูเจียนครับโดยที่ Zhang Yiming เนี่ยเกิดในปี 1983 นะครับซึ่งหลังจากที่จบมัธยมศึกษานะครับเขาก็ไปศึกษาต่อนะครับในด้านคอมพิวเตอร์ โดยสาขาเอกที่เขาเลือกเรียนเนี่ยก็คือเรื่องไมโครคอมพิวเตอร์ครับแต่ว่าหลังจากที่เรียนไปได้ปีเดียวเนี่ยเขาก็เบนความสนใจนะครับว่าเขาเนี่ยอยากจะเป็นคนที่เขียนโปรแกรมซะมากกว่า ก็เลยเป็นที่มานะครับที่เขาเนี่ยย้ายไปเรียนนะครับในสาขาวิศวกรรมซอฟต์แวร์แทน หลังจากที่เรียนจบวิศวกรรมซอฟต์แวร์ครับเขาก็ได้งานนะครับที่เป็นโปรแกรมเมอร์นะครับเป็นวิศวกรรมซอฟต์แวร์จริงๆ โดยบริษัทที่เขาไปทำงานเนี่ยก็ไม่ใช่บริษัทที่ใหญ่โตอะไรนะครับแต่ว่าเป็นบริษัทเล็กๆที่มีพนักงานไม่ถึง 10 คนด้วยซ้ำพูดง่ายๆก็คือเป็นบริษัทสตาร์ทอัพแห่งหนึ่งในประเทศจีนนั่นแหละด้วยความที่มันเป็นบริษัทสตาร์ทอัพครับเป็นบริษัทเล็กๆ ไม่ได้มีโครงสร้างหลายแผนกหลายฝ่ายเหมือนอย่างบริษัทใหญ่ๆ หลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าเอ๊ะการทำำงานตรงนั้นเนี่ยบางทีมันต้องทำมากกว่าใน job description ที่อยู่ตอนเปิดรับสมัครงานหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นสตาร์ทอัพเล็กๆใช่ไหมครับ Zhang Yiming เองเนี่ยนอกจากจะต้องเขียนโปรแกรมแล้วบางทีก็ยังต้องไปช่วย support ในฝ่ายเทคนิค support ฝ่ายขาย คือหลายคนเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้ยทำงานในบริษัทสตาร์ทอัพเล็กๆอย่างเงี้ยไม่ดีเลย แต่ว่า Zhang Yiming ไม่มองอย่างนั้นนะครับเขามองว่านี่แหละเป็นโอกาสที่เขาจะได้เรียนรู้ เพราะว่าถ้าเขาไปอยู่ในองค์กรใหญ่ๆ เช่นบริษัทที่มี100คนหรือพันคนเขาเนี่ยก็เป็นได้แค่ฟันเฟืองตัวเล็กๆตัวหนึ่งต่อให้เขาเก่งเขาก็จะเก่งอยู่แค่ในฟันเฟืองตัวเล็กๆตัวนี้ แต่ถ้าเขามาอยู่ในสตาร์ทอัพที่กำลังโตแบบนี้ เขาจะได้เห็นในทุกๆ loop เขาจะได้เห็นการเติบโตของบริษัทการคิดการตัดสินใจของผู้บริหาร แล้วที่สำคัญคือเหมือนเขาได้เรียนธุรกิจไปด้วย โดยที่ยังได้เงินเดือนจากบริษัทอีกต่างหากซึ่งเขาก็เลยยินดีนะครับแล้วก็อาสาสมัครที่จะช่วยงานทุกๆ ฝ่าย co กับทุกๆแผนกเต็มที่ จนก็เริ่มได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้าครับให้ไต่เต้าขึ้นมา แล้วก็กลายเป็นหัวหน้าที่มีลูกน้องที่ต้องดูแลนะครับหลายสิบคน ซึ่งเขาก็อยู่ที่นี่จนถึงปี 2008 นะครับแล้วก็ตัดสินใจย้ายงานนะครับไปอยู่กับบริษัทยักษ์ใหญ่ในด้าน IT นั่นก็คือ Microsoft ซึ่งบริษัทสตาร์ทอัพที่เขาทำงานอยู่นี่เองนะครับในภายหลังเนี่ยก็ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็สามารถที่จะขายกิจการให้กับ Expedia ที่เป็นเว็บไซต์จองตั๋วแล้วก็จองเรื่องของการท่องเที่ยวที่ใหญ่ระดับโลก ซึ่งมันตรงกับที่ผมเคยสัมภาษณ์มหาเศรษฐีหรือว่านักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในไทยหลายๆคนนะครับเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการประสบความสำเร็จของคุณเนี่ยก็คืองานแรกหรือว่าหัวหน้าคนแรกของคุณนั่นแหละเขาจะเป็นคน shape ความคิดของคุณ เขาจะเป็นคนที่ทำให้คุณได้เห็นว่ามุมมองต่างๆ ในฐานะคนที่มีชั่วโมงบินที่สูงกว่านั้นเนี่ยเขาได้เรียนรู้อะไรแล้วคุณจะได้เห็นอะไรจากมันบ้างสำหรับน้องๆ first jobber หรือว่าเด็กจบใหม่ที่กำลังหางานนะครับงานแรกของคุณหัวหน้าคนแรกของคุณสำคัญมากๆอันนี้ผม confirm เลยเอาละหลังจากที่ Zhang Yiming นะครับได้ทำงานอยู่ที่บริษัทนั้นมาสักพักใหญ่ๆนะครับก็คิดว่าถึงเวลาที่ตัวเองเนี่ยก็จะต้องเติบโตนะครับแล้วก็ขยับขยาย ก็เลยเป็นที่มาที่เขาลองยื่นเรซูเม่นะครับไปสมัครเข้าไปที่บริษัท IT ยักษ์ใหญ่ครับซึ่งณเวลานั้นเองเนี่ยก็คือ Microsoft ก็คือเจ้าของระบบปฏิบัติการ Windows นะครับหรือว่าตัว Microsoft Office ที่เรารู้จักกันทำงานอยู่ใน Microsoft ได้ไม่กี่ปีครับ Zhang Yiming ก็เข้าไปนะครับคือเรียนรู้แล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่นี่แหละแต่สุดท้ายเนี่ยก็รู้สึกว่าเราเป็นได้แค่ตัวเล็กๆในองค์กร มันไม่ได้มีอะไรที่เรียนรู้ได้มากกว่านั้น ก็คือเหมือนกับเป็นเหตุผลที่ผมบอกไปว่าณวันแรกที่เขาเป็น first jobber คือไปเป็นพนักงานที่สตาร์ทอัพก่อนหน้านี้เขาได้เรียนรู้เขาได้เห็นจากบริษัทที่มีแค่ไม่ถึง 10 คนกลายเป็นบริษัทที่มีหลากหลายร้อยคน ว่ามันสเกลยังไงมันขยายยังไง การเป็นหัวหน้าที่ดีต้องเป็นยังไง เขารู้สึกว่าแบบนั้นมันทั้งท้าทายกว่า แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้สร้างคุณค่าที่มากกว่า เมื่อเทียบกับบริษัทใหญ่ๆที่ตัวเองเป็นได้แค่ชิ้นส่วนเล็กๆชิ้นส่วนเดียวก็เลยเป็นที่มานะครับที่เขาตัดสินใจลาออกอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้ลาออกเพื่อไปทำงานที่อื่น เขาลาออกเพื่อที่จะออกมาตั้งบริษัทของตัวเอง ซึ่งธุรกิจแรกของเขาเนี่ยยังไม่ใช่ Bytedance ที่เป็นเจ้าของ TikTok หรือว่า Douyin นะครับบริษัทที่เขาก่อตั้งขึ้นมาณเวลานั้นครับเป็นแพลตฟอร์มในการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ในจีน ซึ่งมันเป็นช่วงที่อสังหาริมทรัพย์ในจีนเนี่ยเฟื่องฟูนะครับเขาก็เลยมองว่าถ้าเขาสร้างเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์อันนึงให้คนได้มาลงประกาศซื้อขายเนี่ยก็น่าจะสามารถเกาะกระแสเกาะตลาดตรงนั้นได้ ซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับก่อนที่เขาจะถอนตัวออกมา แล้วก็มาตั้งบริษัทใหม่ ซึ่งในเวลานี้แหละครับคือบริษัทที่ชื่อว่า Bytedance แต่ว่าแอปพลิเคชันแรกของ ByteDance เนี่ยก็ยังไม่ใช่โซเชียลมีเดียอย่าง TikTok หรือ Douyin นะครับว่าเทรนด์ของผู้บริโภคกำลังเปลี่ยนไปจากที่แต่ก่อนเนี่ยคนเสพข่าวในทีวีในหนังสือพิมพ์ณเวลานั้นเองเนี่ยคนก็เริ่มใช้หนังสือพิมพ์น้อยลงใช้กระดาษน้อยลงไปซื้อหนังสือที่ร้านหนังสือเนี่ยน้อยลงจริงๆเขาก็เลยคิดว่าเขาจะทำเป็นแอปพลิเคชันในการเสพข่าวซึ่งแอปพลิเคชันนั้นนะครับมีชื่อว่าเต่าเจียวเป็นแอปพลิเคชันข่าวในจีนครับที่ได้รับความนิยมอย่างเร็วมากแล้วก็เลยทำให้เขาเนี่ยได้รับเงินลงทุนนะครับจาก Sequoia Capital สำหรับใครที่ไม่รู้จักนะครับ Sequoia Capital เป็นบริษัทที่ให้เงินลงทุนนะครับสนับสนุนสตาร์ทอัพที่มีศักยภาพสูงทั่วโลกเลยนะครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมานี้นะครับ Sequoia Capital เนี่ยลงทุนไปแล้วหลายบริษัทนะครับโดยที่บริษัทที่คุณรู้จักแน่ๆก็อย่างเช่น Apple นะครับเขาลงทุนกับ Steve Jobs ในตอนตั้ง Apple แรก Instagram WhatsApp Airbnb Stripe Unity และอีกหลายๆบริษัทเลยเนี่ยครับเป็นนักลงทุนระดับโลกที่จริงๆสตาร์ทอัพทั่วโลกเนี่ยก็อยากจะได้เงินทุนจากเขามากๆเพราะเขาเป็นนักลงทุนที่มีชื่อเสียงจริงๆซึ่ง Bytedance เองนะครับก็ไปเข้าตา Sequoia แล้วก็ได้รับเงินลงทุนก้อนแรกนั้นมาถึง100ล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากๆและจากเงินทุนก้อนนั้นเองครับทำให้ Zhang Yiming เนี่ยก็ได้มองเห็นโอกาสครับว่าเฮ้ยเงินทุนที่ได้มาแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอาไปสร้างเป็นแอปพลิเคชันที่ต่อยอดให้มันไปได้ไกลกว่าเดิมซะอีกคราวนี้เขาก็ไม่ได้มองที่จะเป็นแค่แอปพลิเคชันข่าวแล้วแต่จะต้องเป็นแอปพลิเคชันที่เข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของคนได้จริงๆซึ่งคุณน่าจะพอเดาออกครับแอปพลิเคชันนั้นก็คือ Douyin โดยในครั้งนี้เองนะครับ Zhang Yiming มองว่าถ้ามันเป็นแอปพลิเคชันข่าวเนี่ยมันมีแค่คนฝั่งเดียวที่เป็นคนคัดเลือกข่าวนั่นก็คือพวกสำนักข่าวเอาข่าวมาลงแล้วก็ข่าวนั้นน่าสนใจหรือไม่สนใจเนี่ยมันก็เอาตรงๆคือแล้วแต่บุญแต่กรรมใช่ไหมครับว่าถ้าข่าวมันน่าสนใจคนดูก็ชอบคนดูชอบก็กลับมาใช้แอปซ้ำเรื่อยๆแต่ครั้งนี้เองเนี่ยเขาก็มองว่าเขาอยากจะทำแอปพลิเคชันที่มันเป็นรูปแบบที่เรียกว่า UGC นะครับหรือว่า User Generated Content นั่นก็คือคนที่เป็นผู้ใช้งานเองเนี่ยเป็นคนสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเองและผู้ใช้งานอีกฝั่งหนึ่งก็เข้ามาเพื่อเสพคอนเทนต์ที่ User ฝั่งนี้เป็นคนสร้างด้วยไอเดียนี้ครับมันจะทำให้การสร้างคอนเทนต์เนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างไม่มีข้อจำกัดซึ่งการทำ user generated content เนี่ยมันก็จะทำให้คนที่ทำคอนเทนต์ได้ดีก็จะถูกดันขึ้นไปเรื่อยๆคนที่ทำได้ไม่ดีก็จะไม่ค่อยส่งมอบถูกไหมฮะก็เลยเป็นที่มาครับที่เขามีไอเดียว่าเฮ้ยโอเคในโลกของเราพวกการเขียนหรือว่าการพิมพ์เนี่ย Facebook Twitter ก็ทำได้ดีแล้วในขณะที่วิดีโอยาวๆนะครับก็มีเจ้าตลาดอย่าง YouTube อยู่แล้วเขาเลยมองว่าเขาจะทำแพลตฟอร์มที่เป็น user generated content ในรูปแบบของวิดีโอสั้นบ้างเพราะในสมัยที่ YouTube เกิดมาเนี่ย YouTube ก็เกิดมาอยู่บนขนาดของหน้าจอคอมพิวเตอร์สมัยนั้นไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยซ้ำมันถูกออกแบบมาเป็นวิดีโอแนวนอนแต่ถ้าเราดูตัวเลขในปัจจุบันจริงๆเนี่ยคนมีโทรศัพท์คนเป็นเจ้าของโทรศัพท์มากกว่าเป็นเจ้าของคอมพิวเตอร์แล้วคนก็ใช้เวลาอยู่บนโทรศัพท์มากกว่าที่จะอยู่บนจอคอมพิวเตอร์ด้วยดังนั้นก็เลยเป็นที่มาครับที่เขารู้สึกว่าเขาจะสร้างแพลตฟอร์ม user generated content เนี่ยในแบบของวิดีโอสั้นที่เป็นแนวตั้งแล้วก็ปรากฏว่าประสบความสำเร็จเป็นพลุแตกเลยครับ Douyin ที่ออกไปในประเทศจีนเนี่ยได้รับความนิยมอย่างสูงมากนะครับทีนี้ก็เป็นที่มาแล้วว่าในวันที่คุณประสบความสำเร็จขนาดนั้นเนี่ยคุณจะขยายความสำเร็จของคุณไปยังไงได้บ้างตัว Zhang Yiming เองนะครับมองว่าจะออกไปต่างประเทศเนี่ยต้องคิดดีๆไม่ใช่แค่ดุ่มๆแล้วก็เปิดแอปพลิเคชันนี้ขยายไปในต่างประเทศเลยเขาก็มองว่ามันต้องเข้าไปอย่างมีกลยุทธ์เพราะมันมีคู่แข่งอยู่เต็มไปหมด Zhang Yiming เลือกที่จะจับ segment ของกลุ่มลูกค้าอยู่กลุ่มหนึ่งครับนั่นก็คือกลุ่มที่ชอบความบันเทิงก่อนเขาเลยเลือกที่จะเข้าไปซื้อกิจการของบริษัทที่ชื่อว่า music.ly เป็นแอปพลิเคชันนะครับที่เอาไว้ให้คนอัดคลิปมิวสิกวิดีโอเนี่ยแล้วก็เต้นไปด้วยนะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ก็โด่งดังในสหรัฐอเมริการะดับหนึ่งเพราะเขาต้องการที่จะเริ่มจับกลุ่มจากกลุ่มนี้ก่อนครับมองว่าเป็นกลุ่มที่ขยายได้แล้วก็สร้างความบันเทิงได้ดีเมื่อซื้อแอปพลิเคชันตัวนั้นมาเสร็จนะครับก็พัฒนาแล้วก็ปรับปรุงโดยใช้สูตรสำเร็จบางอย่างที่ทำกับ Douyin ในประเทศจีนมาก่อนเนี่ยเอามาใช้ครับจนปัจจุบันแอปพลิเคชันนั้นก็ค่อยๆมีหน้าตาที่มันเปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อว่า TikTok ซึ่งปรากฏว่ากลยุทธ์นี้ประสบความสำเร็จครับเพราะจากกลุ่มนั้นที่เขาเลือกที่จะเจาะเนี่ยมันเป็นกลุ่มที่มี repeat rate หรือว่าการกลับมาใช้ซ้ำอยู่บ่อยมากๆลองคิดดูว่าสมมุติผมเนี่ยแค่อยากจะเปิดแอปพลิเคชันหนึ่งมาเพื่อหาข้อมูลบางอย่างเช่นผมต้องการที่จะเจาะผนังจะทำสวนอย่างเงี้ยผมเข้าไปเพื่อ search เพื่อค้นหาเมื่อผมได้คำตอบเสร็จผมก็ปิดแล้วผมก็ไม่เข้าไปอีกเลยจนกว่าผมจะมีปัญหาใหม่ใช่ไหมซึ่ง Zhang Yiming เนี่ยก็เลยมองว่าจะไม่เจาะกลุ่มพวกนี้ก่อนครับจะเจาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มคนที่คิดว่ามีกิจกรรมที่อยากจะเข้ามาทำประจำประจำก็เลยเป็นที่มาที่เขาไปเจาะกลุ่มของคนที่อยากจะมาเต้นคู่กับเพลงนี่แหละเพราะคนกลุ่มนี้เขามีพฤติกรรมที่จะกลับมาทำซ้ำในทุกๆวันแล้วก็ยิ่งคนเข้ามามากขึ้นก็ยิ่งกลับมาทำซ้ำมากขึ้นฐานผู้ใช้ก็จะเติบโตมากยิ่งขึ้นคือเริ่มตีตลาดจากความบันเทิงไปก่อนเพราะถ้าคุณสังเกตให้ดีในปัจจุบันนี้ TikTok ก็ผลักดันคอนเทนต์แนวอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแนวความรู้แนวขายของแนวอื่นๆอีกมากมายแต่กลยุทธ์ที่เขาเลือกใช้คือเจาะกลุ่มที่คิดว่าจะเป็นกลุ่มที่ช่วยขยายฐานให้เขาได้เร็วที่สุดก่อนจนปัจจุบันนี้นะครับคุณเชื่อไหมครับว่ามีคนที่สมัครใช้งาน TikTok นะครับกว่า 1,000 ล้านคนทั่วโลกในขณะที่คนทั่วโลกที่ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยคือ 4.8 พันล้านคนพูดง่ายๆว่าคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตทั้งโลกเนี่ยกว่า1ใน5นะครับเป็นผู้ใช้ของ TikTok ไปแล้วและทั้งหมดทั้งมวลนี้เองคือเหตุผลที่ทำให้บริษัท Bytedance ของเขาเนี่ยมีมูลค่าสูงถึง 223,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐและ Zhang Yiming เองก็มีทรัพย์สินกว่า 39,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือตีเป็นเงินไทยนะครับ 1.4 ล้านล้านบาทขึ้นแท่นกลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับ2ของจีนแซงหลายๆคนแซงแจ็คหม่าแซงโพนี่หมาขึ้นมาทันทีและนี่คือเรื่องราวของ TikTok นะครับสำหรับคุณคุณได้เรียนรู้อะไรจาก Zhang Yiming บ้างสำหรับผมเองนะครับมี3ข้อที่ผมได้เรียนรู้และคิดว่าชอบมากๆเป็นประโยชน์มากๆเลยเรื่องแรกครับผมว่า Zhang Yiming เนี่ยเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการวางแผนชีวิตเหมือนกันนะครับเราอาจจะบอกว่าจริงๆแล้วชีวิตของเราเนี่ยโชคชะตามันพาไปแต่ว่าถ้าคุณฟังประวัติของ Zhang Yiming คุณจะรู้ว่าการตัดสินใจเลือกอนาคตของเขาโชคชะตาที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตมันเกิดจากผลของการกระทำในวันนี้ถ้าคุณไปเปิดประวัติของ Zhang Yiming ดูนะครับเขาจะให้ความสำคัญกับการวางแผนชีวิตมากๆเหมือนอย่างเช่นที่เขาเลือกที่จะทำงานในบริษัทสตาร์ทอัพในวันที่เขาไปสมัครงานในบริษัทไหนก็ได้แต่เขาอยากจะทำงานกับบริษัทที่มีอยู่แค่นี้มีอยู่แค่ไม่ถึง10คนแล้วอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะได้เรียนรู้จากหัวหน้าที่เก่งหัวหน้าของเขาคือเจ้าของบริษัทที่ทำสตาร์ทอัพจากเล็กๆจนกลายเป็นมีหลายร้อยคนแล้วก็ขายธุรกิจให้กับ Expedia ธุรกิจระดับโลกได้ Zhang Yiming อยู่ตรงนั้นครับได้เห็น ได้เรียนรู้ได้ติดตามและได้พัฒนาตัวเอง จนวันนี้คุณปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าความสำเร็จของ TikTok และ Douyin บริษัท ByteDance เนี่ยที่ดูเหมือนว่าทำอะไรก็จะมาถูกทางไปซะหมด มันก็เกิดจากการที่เขาลองผิดลองถูกมาแล้ว แต่ไม่ได้ลองผิดลองถูกแบบล้มลุกคลุกคลานด้วยตัวเองซะทั้งหมด เพราะเขาได้ mentor ที่ดี หรือเป็นหัวหน้างานที่ดี จากการเลือกงานแรกของเขาต่างหากและข้อ 2 ที่ผมได้เรียนรู้จากคุณ Zhang Yiming นะครับเมื่อกี้นี้คือโชคชะตาของชีวิต แต่อีกอันหนึ่งครับโชคชะตาของธุรกิจก็เช่นกัน หลายคนบอกทำธุรกิจก็ต้องพึ่งโชคชะตาพึ่งดวง แต่สำหรับ Zhang Yiming เอง เขามองว่าทุกธุรกิจต้องเดินไปอย่างมีกลยุทธ์ยกตัวอย่างเช่นในวันที่เขาจะขยายธุรกิจของเขา เขาไม่ได้เลือกว่าอยากจะเป็นแอปพลิเคชันทำวิดีโอที่รองรับทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่มลูกค้าเหมือนร้านอาหารนะครับที่บอกว่าร้านของเราอร่อยทุกอย่างสุดท้ายแล้วร้านนี้ก็จะไม่มีอะไรดังเลย ผมเคยฟังเลคเชอร์ของคุณปลานะครับเจ้าของไอเวอรี่และผมเนี่ยชอบมากๆนั่นก็คือถ้าร้านของเราบอกว่าร้านของเราเด็ดแล้วก็อร่อยทุกอย่างเนี่ยแปลว่าร้านคุณไม่มีอะไรโดดเด่น ซึ่งคุณปลาเองมองว่าเขาจะต้องสร้างแบรนด์ให้แตกต่างแล้วก็โดดเด่นไปเป็นเรื่องๆเลย เช่นก๋วยเตี๋ยวเรือของเขาก็ออกไปเป็นร้านใหม่ที่ชื่อทองสมิธถ้าเป็นข้าวต้มก็ต้องเป็นโรงสีโภชนา อาหารไทยก็ต้องเป็นร้านหนึ่งไอศกรีมก็ต้องเป็นร้านหนึ่ง นั่นต่างหากที่จะทำให้เราสามารถสร้าง branding ของเราได้ชัดเจน เหมือนกับที่เขาอยากจะขยาย Douyin ไปต่างประเทศก็ไม่ได้ขยายแบบตรงๆ แต่ว่ามีกลยุทธ์ว่าจะต้องไปจับกลุ่มคนที่ชอบเต้นประกอบเพลง ประกอบมิวสิกวิดีโอซะก่อน เพราะกลุ่มนั้นจะทำให้ฐานลูกค้าเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วคนก็กลับมาใช้ซ้ำเรื่อยๆ เมื่อคนเยอะพอเราจะเปิด segment อื่นให้คนมาทำวิดีโอก็ยังไม่สาย และเรื่องที่ 3 ครับนั่นก็คือการไม่ยอมที่จะหยุดพัฒนาเลย ถ้าคุณสังเกตให้ดีในวันที่เขาทำแอปพลิเคชันข่าวที่ชื่อว่าเต่าเจียวเนี่ยจริงๆเขาจะพอแค่นั้นก็ได้เพราะมันประสบความสำเร็จแล้ว หรือต่อยอดจากตรงนั้นไปก็ได้ แต่เขามองว่ามันมีโอกาสอีกมหาศาลถ้าเขามาทำแอปพลิเคชันวิดีโอซึ่งเขาก็ไม่ลังเลที่จะออกมาทำกลายเป็น Douyin และ TikTok ในปัจจุบัน แล้วคุณเชื่อไหมครับว่าในปัจจุบันนี้การบริหารงานของ Zhang Yiming เนี่ยเขาบังคับให้พนักงานที่เป็นระดับ senior นะครับคือตั้งแต่ผู้บริหารหรือผู้จัดการระดับสูงทุกคนเนี่ยต้องเล่น Douyin ต้องเล่น TikTok ด้วยตัวเองด้วย ต้องทำคอนเทนต์ให้มีผู้ติดตามเยอะๆ มาวัดกันที่ว่าคุณได้หัวใจคุณได้กี่วิว คุณได้กี่ follower เพราะ Product จะไม่มีวันพัฒนาได้เลย ถ้าคุณไม่เข้าใจเหมือนผู้บริหารในหลาย ๆ บริษัทนะครับที่นั่งบริหารแล้วไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้ลูกค้ากำลังประสบพบเจอปัญหาอะไร เพราะตัวเองนั่งอยู่บนเก้าอี้สบาย ๆ ในห้องแอร์ในห้องผู้บริหาร แบบนั้นก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์หรือบริการของคุณไม่มีวันพัฒนาไปได้ นี่คือ 3 ข้อคิดที่ผมได้เรียนรู้จาก Zhang Yiming ผู้ก่อตั้ง Bytedance เจ้าของ Douyin และ TikTok นะครับและข้อสุดท้ายนะครับแถมให้อีกนิดหน่อยในการขยายธุรกิจของ Douyin เนี่ยเหตุผลที่เขาสามารถดึงดูดครีเอเตอร์หรือว่าคนที่มาทำคอนเทนต์ได้เยอะๆ ก็เป็นเพราะว่า Douyin และก็ TikTok สามารถที่จะสร้างยอดขายอย่างเป็นกอบเป็นกำให้พวกเขาได้ยังไงล่ะ ซึ่งกลยุทธ์ที่ Douyin และ TikTok ทำนะครับคือการเข้าไปเป็น partner กับ MCN ซึ่ง MCN เนี่ยนะครับย่อมาจาก Multi Channel Network ก็คือเป็นกลุ่มของครีเอเตอร์ครับก็คือเป็นกลุ่มของบรรดาคนที่ทำ Douyin หรือ TikTok เหมือนกับเป็นสังกัดครับก็คือสังกัดเนี้ยรวมตัวกันแล้วก็มาขายของมาสร้างรายได้ พูดง่ายๆก็เป็นเหมือนกับค่ายของบรรดาครีเอเตอร์ครับแล้วก็ค่ายเนี้ยก็จะมีสินค้าหรือว่ามีสปอนเซอร์มาเข้า เมื่อเข้ามาที่ค่ายนี้เสร็จเขาก็กระจายให้กับคนในค่ายเนี่ยในการช่วยกันไลฟ์ช่วยกันขาย แล้วก็ที่สร้างยอดขายเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านหยวนเนี่ยครับก็เพราะว่าเขาเนี่ยจับกลุ่มกับ MCN เหล่านี้ก่อน แทนที่เขาจะไปจับกลุ่มกับ คนทีละคน 2 คนนะครับเขาก็เข้ามาดีลกับ MCN MCN เหล่านี้ก็ขยายนะครับเครือข่ายของเขาให้ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งมีแต่คนที่ทำคอนเทนต์ดีๆทำคอนเทนต์เก่งๆ ก็ยิ่งมียอดขายที่มากขึ้นมากขึ้น MCN อันดับ 1 ของจีนเนี่ยนะครับยอดขายเป็นวันละพันล้านหยวนเลยนะครับซึ่งผมเนี่ยก็เซอร์ไพรส์แล้วก็รู้สึกสนใจมากๆนะครับว่าโอ้ยโมเดลในการทำรายได้ของจีนเนี่ยปัจจุบันมันไปไกลเหมือนกันเนาะทีนี้มาถึงตรงนี้ครับผมก็เลยจะบอกทุกคนว่าตอนนี้ผมกำลังรวมกลุ่มนะครับเพื่อนที่จะไป business trip ที่จีนด้วยกัน โดยที่ผมก็ถามไปยังพี่เปียกบุญชัยเนี่ยที่เป็นอดีตที่ปรึกษาของสถานทูตจีน เป็นคนที่ connection ในฝั่งของจีนกว้างขวางมากนะครับแล้วก็ MCN อันดับ 1 ของจีนที่ยอดขายเป็นพันๆล้านหยวนเนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทของพี่เปียกเองและ MCN อันดับ 1 ของจีนครับตอนนี้เขากำลังจะสร้างห้างสำหรับ live commerce ครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน ซึ่งตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับแต่พี่เปียกไปคุยมาว่าถ้าพวกเราเนี่ยได้ไปด้วยกันนะครับซึ่งก็จะเป็นเดือนธันวาคมปีนี้ เราจะเป็นกลุ่มแรกครับที่เขาจะเปิดให้เข้าไปดู แล้วก็จะได้คุยกับผู้บริหารของ MCN นี้ด้วย ที่เขาแบบไลฟ์กันทีหนึ่งยอดขาย100 ล้านหยวนเนี่ยเขาทำกันยังไง หรือข่าวที่คุณอาจจะเคยเห็นนะครับอย่างหลี่เจียฉีที่ในไลฟ์เดียวเนี่ย5นาทีขายลิปสติกได้ 15,000 แท่งเขาทำกันยังไงเนี่ยแหละครับเราจะได้ไปหาคำตอบกันจาก MCN เจ้านี้ ว่าเขามีโมเดลในการสร้างรายได้ยังไง เติบโตมายังไงจากวันที่ไม่มียอดขายเลยเป็นยอดขายที่หลักร้อยล้านหลักพันล้านหยวน เพราะถ้าคุณเชื่อเหมือนกันว่าในประเทศจีนเนี่ยเขานำหน้าไทยไปแล้ว 3 ปี 5 ปี พูดง่ายๆก็คือเหมือนเราได้ไปดูว่าอนาคตนั่ง time machine ไปดูนะครับว่าอีก 3 ปี 5 ปีประเทศไทยจะเป็นยังไง เราจะได้เอาโอกาสต่างๆ เหล่านั้น connection ต่างๆ เหล่านั้นกลับมาทำก่อน ผมก็เลยคิดว่าน่าสนใจมากนะครับ ตอนนี้ก็เลยรับโจทย์จากพี่เปียกมาว่าต้องมารวมเพื่อนๆนะครับให้ได้อย่างต่ำๆเนี่ย30 คนไป business trip ที่จีนด้วยกัน แล้วผมก็เลยให้พี่เปียกช่วยติดต่อผู้บริหารที่อื่นๆไปด้วยนะครับว่าเราสามารถที่จะเข้าไป business trip หรือว่าพูดคุยกับบริษัทเจ๋งๆ แบบไหนได้อีก ก็เลยมีที่ confirm มาตอนนี้นะครับ มีทั้งอาลีบาบานะครับ คือเข้าไปดูออฟฟิศของอาลีบาบาเลยของแจ็คหม่าเลย ว่าเขาใหญ่โตขนาดไหน เขาผลิตเขา R&D กันยังไง ไปพูดคุยกับพวกเขานะครับว่าเขาเห็นเทรนด์เขาเห็นอนาคตในธุรกิจยังไงบ้าง ผมก็เลยตั้งชื่อทริปนี้นะครับว่าเป็นทริปล่าขุมทรัพย์ประเทศจีน ก็กำลังรวบรวมเพื่อนๆอยู่ครับ เพราะผมอยากไปมาก แล้วก็ผมไปคนเดียวเขาไม่เปิดครับ <laughs> เขาบอกว่าให้รวบรวมเพื่อนมาให้ได้ 30 คนเป็นอย่างน้อย ก็เลยจะมาชวนทุกคนนะครับ ใครอยากไปด้วยกันนะ ลงชื่อแสดงความสนใจกันมาหน่อย เดี๋ยวผมจะส่งให้พี่เปียกแล้วก็ผู้บริหารของทั้ง MCN ที่ใหญ่ที่สุดในจีน แล้วก็อาลีบาบาที่ประเทศจีนเนี่ยได้คัดเลือกได้พิจารณานะครับ แล้วก็ที่เล็งไว้ว่าจะเดินทางก็จะเป็นเดือนธันวาคมปีนี้ ใครสนใจลงชื่อกันเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีอีก 2 ที่ที่ confirm มาแล้วนะครับ ก็จะเป็น Antbox กับมุกซินนะครับ เป็นธุรกิจที่จาก no name เลยนะครับ แต่ว่าสามารถขี่คลื่นของ Douyin หรือว่า TikTok เนี่ยจนมียอดขายหลักพันล้านหยวนได้ แล้วก็กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลย ถ้าเราเชื่อว่าอนาคตในธุรกิจของโลกเราเนี่ยจีนจะเป็นผู้นำเราเชื่อว่าเราจะมีขุมทรัพย์ให้ล่ากันอีกมากมาย บน Douyin หรือ TikTok เนี่ยก็อยากจะชวนให้ไปด้วยกันนะครับในทริปนี้ผมกับพี่เปียกก็จะเป็นหนึ่งในสมาชิกที่ไปในทริปนี้ด้วย ก็ใครที่สนใจใครที่จะไปด้วยกันนะครับลงชื่อสนใจไว้หน่อยนะครับใน QR code นี้ลิงก์นี้นะครับหรือว่าเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วก็ description ก็ลงชื่อกันเข้ามานะครับเอาละฟังมาถึงตรงนี้นะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ชอบอะไรของเรื่องนี้อยากให้มาเล่าเรื่องอะไรอีกอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวจะหาโอกาสมาเล่าให้ฟังและสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว อย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongSatorn สวัสดีครับ